ขอสวัสดี เอฟ ซี ช่องหมอต้อม ชาแนลครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศครับฝายบ้านย่านอง ครับ
มาแบบจะ ไปกันล่าง
นี่ครับ
ตัวซิ่วไหม
บรรยากาศนะครับ ข้างล่างก็มีครับคุณ บ้านย่านองครับผม อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว รอชมครับจวด ครับ
โอ้ย ครับ ลูกพี่มึงไปไกลเรื่องนั่งดง ไอ้เรื่อง มันได้ครบไงล่ะ
ว้าว
โอ้ประมาณโลนึงแหละ
อื้อปู นี่ครับหอบขึ้นแล้วครับนี่ นี่ครับเปิดหอบขึ้นแล้วนี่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  โอ้ ปลา ปลาขายไทยก็พอนี่ โอ้เฮีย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  โอ้อยู่ไทยครับ ขออนุญาตนะพ่อเบิ่ง
เอาเลย
<laughs> นี่ครับผมปืด อันเนี้ยครับ ข้างล่างข้างล่างกับสิบ่ขึ้นไปยังบ่พ่อข้างล่างพุ่นไหม
คือบัตรจะเนื่องครับบัตรจะเนื่อง
คนหลายแม่นบ่
คนก็สิหลายอยู่
นี่ครับท่าน
เนี่ยมันพ่อมา คนมันเลยกระจายกันตาม ฮะ
อยู่เป็นตาเป็นตะเลียนขึ้นดีไหมอยู่ฝายพุ่นไหมอยู่ใต้สะพานไหม ปลาอยู่เสียวไหมครับ
ส่วนมากเขาวานทางบอนปานถึงมาก่อน
อ๋อ โอ้ผมครับ นี่ครับเครื่อง อู้นี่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  ของแท้ของแท้ อันเนี้ยครับ โอ้ฝุ่น
โอ้ยไปตึกลูกเก้าหนึ่งแม่เลยแม่บ่ว่างจักเดียวแม่แม่ มายืนยังไงก่อนมันบ่แม่นมันบ่ใช่ มายืนยังไงมันบ่ใช่
เจ้า ฮึบ
วัดออกน้อยๆมัดไว้กอดจอมไว้หวานนี่เนี่ยเอาถึงไปพันเอา
ปลามันชะลออยู่นี่
บาทแล้วเหรอวะ มีบาทแล้วเด้อ มีบาทแล้ว มีบาทแล้ว